สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวันที่26นะครับมีนาคม 2566นะครับมัดรวม4นอยนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆสูตรนะครับผมทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับสายรูดถือว่ายิ้มนะครับผมเนาะสายรูดแต่ว่าสายเจาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ ผมให้วิ่ง5รูด7ไปนะครับพี่ๆวิ่ง5รูด7ไปนะครับ เฉพาะกิจนะครับถ้าเกิดใครตามตั้งแต่รอบแรกเนาะ239กับ71นะครับของเรา71นะครับมาเข้าตรงๆเน้นๆนะครับวิ่งรูดที่7นะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับ721กับ22เสียดายนะครับ72เราก็เน้นนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ71 72นะครับเนี่ย เขาไปอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่า มีน้ากัญญาเนาะนะครับเนาะมีน้ากัญญาที่แกเป็น FC นะครับถือว่า ตัวยงเลยนะครับเนาะก็แกก็ ถ้าเกิด ใครไล่นะครับพี่ไล่ก็คือว่าอาจจะติดไว้นิดหน่อยเนาะอาจจะเป็น170นะครับ171 172 175 179นะครับเนาะก็เข้าไปที่172ก็มาตัวกลับนะครับเมื่อวานนี้นะกัญญาก็มีโชคเนาะก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับ3ตัวในรอบนี้นะครับผม เนี่ยแต่ในใจถ้าเกิดเป็น172เนี่ยเนาะเรายังจะมาเข้าตัวเจาะนะครับพี่ๆส่วนในรอบปกตินะครับ273กับ74นะครับพี่ๆของเราเนาะ73 74เนี่ยไม่ได้เน้นเลยนะครับพี่ๆเนาะแต่ถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับเด้งๆนะครับในรอบนี้ นะครับเด้งๆเลยนะครับเข้าตรงๆเนาะไม่ต้องกลับนะครับผมเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ FC เนาะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ถือว่าได้รับโชค2วันติดแล้วนะครับสำหรับในรอบปกตินะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับ841กับ15นะครับของเรานะครับอย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบ7นะครับแล้วชอบ5เอา5มาประกบคู่นะครับในตัวที่ผมเน้นเจาะให้เข้าไปที่5115นะครับในรอบนี้ เนี่ยนะครับผมก็ถือว่ามาทั้ง2รอบที่ผมเน้นให้นะครับรอบปกติผมเน้นเนาะก็มา7รอบ VIP ตัวรองก็มา5นะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคนะครับผม ส่วนแนวทางวันอาทิตย์นะครับมาดูกันนะครับว่าแนวทาง จะมาตัวเลขไหนนะครับพี่ๆบางครั้งบางทีวันอาทิตย์นี้เขาก็ชอบมาเบิ้ลนะครับพี่ๆใครชอบเบิ้ลนี่ก็ระวังนะครับผมวันอาทิตย์ ก็สำหรับนะครับพี่ๆท่านใดนะครับก่อนเข้าไปรับชมเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับน้องแอดขอฝากบ้านนะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับ ส่วนแนวทางฮานอยวันนี้ ตัวเด่นนะครับที่เราจะให้ไปเลขวิ่ง ผมให้วิ่งไปที่เลข4นะครับผม ส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับวันนี้ได้เลข8นะครับผม เน้นนะครับในรอบปกติ นะครับลอง VIP เช่นเคยนะครับวันนี้ สายรูดนะครับก็จะมี 80 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับ สายเจาะมาดูกันนะครับ สายเจาะให้ไปที่ 81 นะครับผม 82 84 87 แล้วก็ 89 นะครับผม ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบ 8 นะครับพี่ๆเอา 4 มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นได้นะครับเนาะอาจจะเป็น 41 42 44 47 49 นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข 7 นะครับพี่ๆ ก็จะเป็น 7 8 2 7 8 4 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือใครชอบตั้งแต่รอบแรกเนาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับยันรอบ VIP นะครับเนาะก็ ลองเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคได้นะครับผมหรือว่าใครชอบตามผมก็นี่เลยนะครับเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับผมก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับสลับ8นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดเนาะมีโชคหรือไม่มีนะครับพี่ๆก็ เข้ามาทักทายนะครับพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใดตอบช้าหรือไม่ได้ตอบก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางครั้งก็อาจจะทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะก็อาจจะไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยเนาะลงแนวทางนะครับให้เร็วนะครับเพราะว่าบางครั้ง ไอ้2-3วันมาเนี่ยผมลงแนวทางช้านะครับพี่ๆ FC ก็อาจจะไม่มีเวลาดูบ้างหรือว่า ไม่ทันเนาะผมก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับยิ่งวันเสาร์หรือวันอะไรเนี่ย ไปทำเขาเรียกว่าไปทำงานไม่ใช่จุดของตัวเองนะครับก็จะไม่มีเวลานะครับพี่ๆเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีบลงทุกๆแนวทางนะครับที่เราติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ